ใครที่อยากเข้าใจเรื่อง AI Coding Data Science แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เรามีคอร์สดีๆ มาแนะนำค่ะ
และนี่คือรายวิชาจากจุฬามุกเฟล็กซี่ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจพื้นฐานของ AI และโลกดิจิทัลแบบง่ายๆ สามารถใช้ได้จริงค่ะ ในวิชานี้คุณจะได้ความรู้ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น 1. AI หรือปัญญาประดิษฐ์ทำให้เข้าใจ AI มีความคิดยังไง ทำไมถึงฉลาด และจะใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงค่ะ 2. Coding เรียนพื้นฐานการเขียนโค้ดที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่าย 3. Data Science วิเคราะห์และใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์ ทั้งการทำงานและธุรกิจค่ะ และข้อ 4 Computational Thinking ทักษะการคิดแบบนักวิเคราะห์ แก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ คอร์สเรียนนี้เรียนแล้วใช้งานได้จริง แถมเรียนฟรี เรียนที่ไหนก็ได้ และยังได้ e-certificate ด้วย รีบไปสมัครกันเยอะๆนะคะ ที่จุฬาฯมุกเฟล็กซิค่ะ